ตามหลักการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร เราได้แบ่งออกเป็นแนวคิด สี่ แนวคิดหลักด้วยกันนะคะ แนวคิดที่หนึ่ง การถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร แนวคิดที่สอง การเรียนรู้ตลอดชีวิต แนวคิดที่สาม การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม และแนวคิดที่สี่ การเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยเราจะเริ่มทำความเข้าใจกับแนวคิดแรกกันก่อนเลยนะคะ อาจารย์ อาจารย์คะ ในสาระของแนวคิดที่หนึ่งที่เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร มีสาระสำคัญหรือเนื้อหาอะไรบ้างคะ ที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนค่ะ
ครับสำหรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรหมายถึงการดำเนินการเพื่อให้องค์ความรู้หรือเทคโนโลยีการเกษตรครับถูกส่งออกจากแหล่งเดิมไปยังปลายทางหรือผู้รับซึ่งเป็นเป้าหมายครับเป็นส่วนหนึ่งของงานส่งเสริมการเกษตรนะครับที่มุ่งเน้นในเรื่องของการเรียนรู้ของบุคคลเป้าหมายเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมด้านต่างๆครับประกอบไปด้วยการเปลี่ยนแปลงด้านความรู้ครับหรือ knowledge ครับจากคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับให้รู้ให้เข้าใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับการเปลี่ยนแปลงทัศนคติเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นจากการเห็นดีเห็นชอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นต้นครับประเด็นที่สามครับการเปลี่ยนแปลงเรื่องการปฏิบัติครับเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ทำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ด้วยตนเองครับ
นอกจากนี้นะคะ ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรเป้าหมายยอมรับวิทยาการแผนใหม่ ก็มีปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องหลากหลายประการใช่ไหมคะอาจารย์ ปัจจัยที่เราจะพูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับเกษตรกรจะยอมรับวิทยาการแผนใหม่ได้เร็วหรือช้านะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการครับซึ่งต่างก็มีผลในการถ่ายทอดเทคโนโลยีครับไม่ว่าจะเป็นนักส่งเสริมการเกษตรเองครับมีความรู้จริงในทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับการมีความสามารถในการถ่ายทอดมีการเลือกเครื่องมือสื่อสารที่ดีการวางตัวรวมถึงทัศนคติที่ดีต่อการทำงานครับประเด็นที่สองครับเกษตรกรที่มีอายุน้อยมีการศึกษาดีมีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่อยู่เสมอมีเนื้อที่การทำเกษตรมากมีความสามารถในการรับข่าวสารและมีเพื่อนบ้านเพื่อนข้างเคียงที่รักในความก้าวหน้านะครับประเด็นที่สามครับวิทยาการสมัยใหม่ครับที่ไม่ขัดต่อสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนเหมาะสมกับสังคมและความต้องการของเกษตรกรนะครับซึ่งสามารถปฏิบัติได้ง่ายทำได้เป็นประจำนะครับและก่อให้เกิดความพอใจและมีผลตอบแทนสูงครับประเด็นที่สี่ครับเรื่องของวิธีการส่งเสริมครับซึ่งเป็นวิธีการที่เหมาะสมกับบุคคลและโอกาสมีการสาธิตและการปฏิบัติรวมทั้งการใช้เทคนิคที่หลากหลายอย่างประกอบกันครับประเด็นสุดท้ายครับสิ่งแวดล้อมสนับสนุนดีครับเช่นการมีสถาบันการเงินเพียงพอมีสถาบันการตลาดที่ดีครับ
จะเห็นได้ว่าในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ถ้านักส่งเสริมการเกษตรมีการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมาย ปัจจัยที่มีผลต่อการถ่ายทอดความรู้ให้เกิดผลสำเร็จ และนำมาเป็นข้อมูลพื้นฐาน เพื่อวิเคราะห์สรุปและกำหนดเป็นวัตถุประสงค์การเรียนรู้ นำมาสู่การกำหนดเป็นประเด็นเนื้อหา นำมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้และประเมินผลนะคะอาจารย์ สำหรับแนวคิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะอาจารย์ ในเรื่องนี้มีสาระหรือมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ครับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรนะครับเป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วก็เป็นบทบาทและหน้าที่สำคัญของนักส่งเสริมการเกษตรนะครับซึ่งการส่งเสริมการเกษตรนะครับเป็นการศึกษานอกระบบนะครับทั้งนี้เนี่ยหลักการของการศึกษานอกระบบนะครับประกอบไปด้วยหกประการที่สำคัญนะครับประกอบไปด้วยประการแรกเลยครับก็คือการที่ผู้เรียนนะครับเป็นศูนย์กลางนะครับประการที่สองครับหลักสูตรนะครับจะต้องมีความยืดหยุ่นนะครับประการที่สามครับตัวผู้สอนและก็ผู้เรียนเองนะครับต้องมีความเหมาะสมนะครับประการที่สี่ครับการจัดการเรียนรู้พึ่งพาทรัพยากรในท้องถิ่นเป็นหลักที่สำคัญเลยนะครับประการที่ห้าครับผลของการเรียนรู้นะครับสามารถที่นำไปใช้แล้วก็สามารถให้เกิดประโยชน์ได้อย่างทันทีนะครับประการที่หกนะครับเรื่องของโครงสร้างการเรียนรู้นะครับที่มีกฎระเบียบที่ชัดเจน ครับโดยการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับหรือ lifelong learning นะครับเป็นรูปแบบส่วนหนึ่งของการศึกษาที่เริ่มต้นนะครับในการเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆด้วยตนเองนะครับแนวคิดนี้เนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้ที่ไม่ได้หมายความถึงการเรียนในชั้นเรียนหรือการเรียนแบบท่องจำข้อมูลต่างๆเท่านั้นนะครับ หากมีความหมายเน้นไปที่กระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมครับที่เกิดขึ้นจากการรับรู้ข้อมูลข่าวสารความรู้ทักษะและประสบการณ์ต่างๆอย่างต่อเนื่องครับตลอดช่วงชีวิตของแต่ละคนเลยครับ
อาจารย์คะ ในส่วนของแนวคิดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมล่ะคะ ตรงประเด็นนี้มีรายละเอียดของเนื้อหาอะไรบ้างคะ
ครับเราต้องดูเรื่องของหลักการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมหรือ participatory learning กันก่อนนะครับซึ่งเป็นการบูรณาการการเรียนรู้จากหลายส่วนประกอบเลยนะครับเช่นการปฏิสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างการเรียนรู้ครับการเรียนรู้ที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนำมาใช้ในการพัฒนาชุมชนการเมืองเศรษฐกิจและสังคมครับ กระบวนการแบบมีส่วนร่วมนะครับจึงเป็นหัวใจที่สำคัญของการพัฒนาในทุกระดับเลยครับหากหน่วยงานใดหรือบุคคลใดเนี่ยครับนำการมีส่วนร่วมมาใช้ประโยชน์ทั้งทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสร้างความเข้มแข็งหรือสร้างพลังให้เกิดขึ้นในชุมชนนั้นได้ ส่วนกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมนะครับเพื่อให้เกิดการยอมรับโดยเชื่อว่าประสบการณ์หรือความรู้เนี่ยนะครับทำให้เกิดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมครับซึ่งเป็นเวทีที่สำคัญครับที่บุคคลเป้าหมายหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยซึ่งต่างมีองค์ความรู้และมีประสบการณ์นะครับได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับเกิดการถ่ายทอดไหลเวียนองค์ความรู้โดยเฉพาะความรู้ที่อยู่ในบุคคลนะครับทำให้เกิดความรู้เผยแพร่ออกมานะครับทำให้เกิดมุมมองที่กว้างขึ้น เกิดความคิดใหม่ๆโดยผ่านการกลั่นกรองนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ตรงกับสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆได้อย่างแท้จริงครับ
ถ้าเช่นนั้นแสดงว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร หากจะนำมาเชื่อมโยงกับกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมล่ะคะอาจารย์ จะทำได้ยังไง
ครับการถ่ายทอดเทคนิคการเกษตรนะครับที่จะเชื่อมโยงกับกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมนะครับถ้าจะอธิบายเนี่ยประกอบไปด้วยสี่ขั้นตอนที่สำคัญนะครับขั้นตอนที่หนึ่งครับก็คือขั้นตอนของขั้นประสบการณ์ ครับขั้นตอนที่สองนะครับขั้นสะท้อนความคิดและอภิปรายนะครับขั้นตอนที่สามก็จะพูดถึงเรื่องของขั้นความคิดรวบยอดนะครับและขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นทดลองแล้วก็ประยุกต์แนวคิดนะครับเราอาจจะสรุปได้ว่าแนวคิดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับการถ่ายทอดเทคนิคการเกษตรได้หลากหลายเลยนะครับและการจัดกิจกรรมการถ่ายทอดความรู้ควรจัดกิจกรรมนะครับให้ครบทั้งสี่ขั้นตอนเพราะในแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ
นอกจากนี้นะคะ การจุดประกายพลังการเรียนรู้ โดยกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ยังเป็นเสมือนกับการสร้างทัศนคติใหม่ ที่เป็นแนวคิดเชิงบวกต่อการเรียนรู้ ซึ่งจะทำให้กระบวนการสร้างการเรียนรู้สามารถขับเคลื่อนไปสู่การเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ได้ เพราะสิ่งดังกล่าวเนี่ยจะทำให้พบกับความยั่งยืนได้ และการที่เรามีบุคคลที่มีศักยภาพอยู่จำนวนมาก หากมีโอกาสในการเชื่อมโยงทุกภาคส่วน เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมได้ เราก็จะนำไปสู่การคิด การวิเคราะห์ การค้นหาคำตอบอย่างเป็นระบบ แล้วนำผลที่ได้ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ก็จะก่อให้เกิดพลังทั้งในตนเอง ครอบครัว และองค์กรได้ เกิดเป็นข้อค้นพบใหม่ๆ องค์ความรู้ใหม่ๆ นวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากการแก้ไขปัญหา โดยผ่านการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน ซึ่งการจัดเวทีเรียนรู้สามารถค้นหาคำตอบที่เป็นระบบ และนำผลที่ได้มาประยุกต์ใช้ ให้เกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมได้ค่ะ อาจารย์คะ การเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ในที่นี้มันคืออะไรคะ
ครับถ้าพูดถึงการเรียนรู้ที่มีผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับหรือ Student Center นะครับเป็นรูปแบบการจัดกิจกรรมนะครับการเรียนรู้ที่ช่วยให้ผู้เรียนรู้จักคิดค้นนะครับแล้วก็แสวงหาความรู้ด้วยตนเองครับโดยมีผู้ถ่ายทอดความรู้นะครับเป็นผู้กำหนดสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมนะครับตลอดจนกำหนดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีวิธีการการเรียนรู้นะครับที่เหมาะสมนะครับแล้วก็สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเลยครับ
เมื่อเราพูดถึงการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ถ้าเราจะเชื่อมมายังองค์ประกอบสำคัญ หรือองค์ประกอบหลักๆ มีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับองค์ประกอบการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยประเด็นแรกเลยครับก็คือเรื่องของหลักสูตรครับซึ่งจะต้องเชื่อมโยงและก็ต่อเนื่องกับเนื้อหาสาระนะครับประเด็นที่สองกระบวนการเรียนรู้ครับที่จะทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองได้อย่างธรรมชาตินะครับแล้วก็สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพตลอดจนเป็นการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตเลยนะครับและประเด็นที่สามประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ครับเพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างหรือผลการพัฒนาของตนเองครับ
ในการจัดกระบวนการถ่ายทอดความรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ เรามีแนวทางที่ปฏิบัติกันยังไงบ้างคะ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องของแนวทางการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางเนี่ยนะครับเราสามารถสรุปได้ประเด็นหลักๆอย่างนี้นะครับประเด็นแรกครับเรื่องของการจัดกิจกรรมที่เอื้ออำนวยให้เกิดการสร้างความรู้โดยการออกแบบกิจกรรมครับให้เหมาะสมกับบุคคลเป้าหมายแล้วก็เขาได้ลงมือทำกันเองครับ ประเด็นที่สองครับการจัดกิจกรรมที่ทำให้เกิดการมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันครับและประเด็นที่สามครับการจัดกิจกรรมที่เอื้ออำนวยให้ผู้เรียนรู้นะครับได้เคลื่อนไหวร่างกายทั้งแบบเน้นตัวผู้เรียนนะครับแบบเน้นความรู้ความสามารถแบบเน้นประสบการณ์แบบเน้นการจัดการปัญหาและแบบเน้นการบูรณาการซึ่งกันและกันครับ
ค่ะ เมื่อมองถึงองค์ประกอบและตัวบ่งชี้การเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางล่ะคะอาจารย์ ตรงนี้มันมีประเด็นอะไรไหมคะที่จะเป็นองค์ประกอบหรือตัวบ่งชี้หลักๆนะ
ครับถ้าพูดถึงองค์ประกอบนะครับการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับมีองค์ประกอบและตัวบ่งชี้องค์ประกอบแรกก็คือการบริหารจัดการครับโดยมีตัวบ่งชี้ที่แสดงถึงการพัฒนานะครับประกอบไปด้วยการกำหนดเป้าหมายโดยเน้นการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนนะครับการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายนะครับการกำหนดแผนดำเนินการที่สอดคล้องกับเป้าหมายและแผนยุทธศาสตร์ นะครับการมีระบบการประกันคุณภาพภายในนะครับและการจัดทำรายงานประจำปีที่สอดคล้องกับการประกันคุณภาพภายในนะครับ องค์ประกอบที่สองนะครับการจัดการเรียนรู้นะครับเน้นที่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียนเช่นภูมิหลังของผู้เรียนนะครับความต้องการของผู้เรียนความท้าทายบรรยากาศต่างๆแล้วก็การสนับสนุนต่างๆครับ องค์ประกอบที่สามนะครับการเรียนรู้ของผู้เรียนครับเป็นเป้าหมายที่สำคัญของการถ่ายทอดความรู้โดยเน้นที่ผลการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับซึ่งมีตัวบ่งชี้ที่สำคัญนะครับประกอบไปด้วยการเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับการเรียนรู้จากการได้คิดและก็ลงมือปฏิบัติจริง การเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับการเรียนรู้แบบองค์รวมหรือการบูรณาการนะครับและการเรียนรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ของตนเองครับ
ค่ะอาจารย์คะ ในประเด็นถัดมาจะเป็นเรื่องของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ ตรงนี้มีรายละเอียดหรือเนื้อหาหลักๆอะไรบ้าง
ครับการประเมินผลมีส่วนเสริมสร้างความสำเร็จให้กับผู้เรียนนะครับโดยเฉพาะผลการเรียนรู้ของผู้เรียนตามสภาพความเป็นจริงนะครับโดยมีวิธีการและก็เครื่องมือนะครับประกอบไปด้วยการศึกษาวัตถุประสงค์ของการประเมินนะครับการกำหนดเครื่องมือในการประเมินนะครับและการนำแนวคิดการประเมินผลนะครับไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการถ่ายทอดความรู้ครับที่สำคัญครับในการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับจะมีผู้ถ่ายทอดความรู้นะครับซึ่งมีบทบาทสองบทบาทที่สำคัญนะครับบทบาทแรกก็คือบทบาทในฐานะผู้จัดการและผู้อำนวยการความสะดวกนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวกลางนะครับที่ทำให้เกิดการเรียนรู้กับผู้เรียนนะครับบทบาทที่สองคือบทบาทในฐานะผู้จัดการการเรียนรู้ครับก็เพื่อพัฒนาผู้เรียนนะครับในแต่ละคนให้เต็มศักยภาพโดยผู้ถ่ายทอดความรู้นะครับจะต้องดำเนินการต่างๆนะครับได้แก่การเตรียมการถ่ายทอดความรู้ให้เหมาะสมนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ส่วนผู้ถ่ายทอดความรู้นะครับก็จะมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับการถ่ายทอดหรือการจัดกระบวนการต่างๆให้สำเร็จลุล่วงจึงอยู่กับผู้ถ่ายทอดความรู้นะครับซึ่งจะต้องมีความตั้งใจมีความพยายามนะครับมีความอดทนนะครับต้องทำงานหนักตลอดเวลานะครับผลสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับจึงมีคุณค่าครับแล้วก็นำมาสู่ความภาคภูมิใจได้ครับ
ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่กล่าวไปทั้งหมดที่เกี่ยวกับแนวคิดการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมาย โดยเริ่มตั้งแต่การกำหนดเนื้อหาหลักสูตร การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การบริหารจัดการเรียนรู้ และการประเมินผลการเรียนรู้ โดยให้ความสำคัญกับผู้เรียนที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการจัดการเรียนรู้ให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมได้อย่างแท้จริงค่ะ